มากันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะใกล้แล้วนะคะพี่แนนค่ะเรื่องบรรยากาศของการเลือกตั้งประจำปี
ตื่นเต้น ค่ะ
2566 นี้ซึ่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะกกต.ขอนแก่นนะคะพร้อมรับสมัครเลือกตั้งวันที่ 3-7 เมษายนนี้พร้อมเตือนผู้สมัครนะคะถ้ารู้ว่าตัวเองนะคะผิดหรือว่าขาดคุณสมบัติแต่ยังมาสมัครนะคะมีความผิดตามกฎหมายทันทีค่ะ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่น นายวัชระศรีสารผู้อำนวยการสำนักงานกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่นนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการเลือกตั้งเข้าทำการตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเลือกตั้ง ทั้งเรื่องของหีบบัตรเลือกตั้งแล้วก็เอกสารต่างๆนะคะซึ่งกกต.กลางค่ะได้ทยอยจัดส่งมาให้กับกกต.ขอนแก่นอย่างต่อเนื่องเพื่อใช้ในการรับสมัครรับเลือกตั้งสสที่กำหนดให้มีการรับสมัครในวันที่ 3-7 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะนายวัชระศรีสารนะคะก็ได้กล่าวว่าขณะนี้ยืนยันชัดเจนแล้วค่ะว่ากกต.ขอนแก่นจะใช้ศาลาประชาคมขอนแก่นนะคะเป็นสถานที่สำหรับการรับสมัครรับการเลือกตั้งสสทั้ง 11 เขตเลือกตั้งค่ะ
ค่ะ
รับสมัครตั้งแต่วันที่ 3-7 เมษายนนี้นะคะซึ่งขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อยค่ะทั้งในเรื่องของสถานที่แล้วก็บุคลากรที่จะดำเนินการรับสมัครนะคะโดยประธานและผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งทั้ง 11 เขต พร้อมอนุกรรมการในส่วนที่จะต้องเตรียมการรับสมัครได้มีการแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะซึ่งก็จะมีการประชุมชี้แจงซักซ้อมการรับสมัครในวันที่ 30 มีนาคมนี้นะคะเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องการรับสมัครรับเลือกตั้ง รวมถึงกระบวนการและขั้นตอนต่างๆค่ะเมื่อมีความพร้อมอย่างเต็มที่นะคะทั้งในส่วนของบุคลากรและสถานที่ทั้งหมดก็จะพร้อมอย่าง 100% ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านวัชระศรีสารดูค่ะ
ในการเตรียมการของจังหวัดขอนแก่นโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งในเรื่องของสถานที่อย่างที่แนะนำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยว่าใช้ศาลาประชาคมของจังหวัดขอนแก่นเป็นที่รับสมัครทั้ง 11 เขต ในส่วนของบุคลากรที่จะต้องดำเนินการรับสมัครเนี่ย ท่านผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งทั้ง 11 เขตเลือกตั้งพร้อมอนุกรรมการในส่วนที่จะต้องเตรียมการรับสมัครเนี่ย ก็ได้มีการแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะได้มีการประชุมชี้แจงในขั้นตอนซักซ้อมการรับสมัครกันเนี่ยในวันที่ 30 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องของการรับสมัครรับเลือกตั้ง ในการที่เราจะใช้อบรม
สมัครรับเลือกตั้งนะคะทราบถึงสิ่งที่ควรรู้ทั้งการกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครไว้อย่างชัดเจนค่ะซึ่งผู้สมัครก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติด้วยนะ
ค่ะ อืม
ว่าตัวเองน่ะไม่มีลักษณะต้องห้ามดังกล่าวหรือเปล่าหากไปสมัครแล้วจะไปถอนการรับสมัครเลือกตั้งไม่ได้นะ
ค่ะ
กรณีที่รู้อยู่แล้วแล้วตัวเองขาดคุณสมบัติยังแหมแอบไปอย่างที่หนูดีบอก
อืม
มีความผิดตามกฎหมายนะคะและเป็นกฎหมายเลือกตั้งรวมไปถึงกฎหมายอาญาด้วยค่ะสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ที่แตกต่างจากครั้งที่แล้ว
ค่ะ
ก็ครั้งที่แล้วใช้บัตรใบเดียว
ใบเดียวค่ะ
ค่ะแต่รอบนี้แยกเป็น2บัตรนะคะเป็น2บัตรประกอบไปด้วย
อืม
บัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อแต่ก็ไม่มีความตระหนักเพราะว่าเคยมีการเลือกตั้งแบบ2ใบเนี่ยมาแล้วตั้งแต่ปี 2548 กับปี 2554 นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าใบหนึ่งเนี่ยเลือกผู้สมัครคนไหนที่ชอบส่วนอีกใบหนึ่งเลือกพรรคไหนที่รักว่าอย่างนั้นนะคะประชาชนเองก็มีความรู้ความเข้าใจอย่างกว้างขวางแล้วแหละไม่น่าจะมีความสับสนอะไรเพราะว่ามันคล้ายกับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่พี่น้องประชาชนเคยไปเลือกตั้งมาแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งสีก็จะแตกต่างกันออกไปหนูดีคุณผู้ชมคะแยกให้ชัดอยู่แล้วนะคะแต่ก่อนเข้าคูหาก็ตั้งสตินิดนึงว่าเอ๊ะอันนี้จะกาผู้สมัครอันนี้จะกาพรรคเลือกตั้งหรือเปล่านะคะคือพรรคเลือกตั้งเนี่ยจะมีผู้สมัครสสที่เป็นแบบบัญชีรายชื่อเขาไปเรียงไว้แล้ว1
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
2 3 4ถ้าเกิด เลือกพรรคนั้นนะคะได้คะแนนเยอะเขาก็จะได้สสตามบัญชีรายชื่อเรียงกันลงไปส่วน อีกใบหนึ่งจะเลือกแบบผู้สมัครแบบเขตเลือกตั้ง
ค่ะ
ในบ้านหนูดีเขตอะไรเขต1หรือเขต2นะคะเขาก็จะมีคนสมัครมาเลือกมาเราก็ไปเลือกนะคะเขาก็จะแบ่งสีอย่างชัดเจนช่วงนี้นะคะใกล้เลือกตั้งแล้วกกต.ก็เร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่รวมถึงการประชาสัมพันธ์ด้วยเดี๋ยวนี้ก็จะได้ยิน
ค่ะ อืม
สื่อต่างๆก็จะออกมาพูดมาคุยเกี่ยวกับการเลือกตั้งอยู่เป็นประจำนะคะเพราะฉะนั้น1สิทธิ์1เสียงมีคุณค่ามากนะคะอยากจะให้ออกไปใช้สิทธิ์กัน
ค่ะ ค่ะ
อย่านอนหลับทับสิทธิ์
<laughs> ซึ่งเดี๋ยวเรื่องของสีบัตรเพราะว่ามันมี 2บัตรเนาะก็เดี๋ยวยังไง่ทางกกตเขาจะออกมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะถ้าได้
ค่ะ ใช ค่ะ
สีที่ชัดเจนแล้วว่าแบบที่1เป็นสีไหนแบบที่2 เป็นสีไหนนะคะยังไงก็ติดตามข่าวสารกันไว้ด้วยนะคะ
ถูก นะคะ ติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ